สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่อง Moo Family Style นะคะ มื้อนี้ออมสินมาเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ ออมสินสิมาผัดน้ำมันหอยนะคะอ่าผัดผักกาดหอมใส่น้ำมันหอยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดหอมสวยๆนะจ๊ะค่ะอ่าเครื่องปรุงก็เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะออมสินก็จะเจียวอ่ากระเทียมนะคะให้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปเลยจ้า ค่ะพอใส่ผักลงไปแม่นบ่ค่ะสิ่งที่เราต้องตามมาก็คือพวกซอสนะคะที่เราเอาให้เบิ่งนะคะ เอาง่ายๆใส่อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกับผักนี่นะคะ เพราะว่ามันบ่ค่อยหลายปานใดนะคะผักนะถ้าเขายุบมาแล้วมันก็จะน้อยๆนะคะนะคะใส่ซอสฝาเขียวนะคะทุกคนค่ะค่ะและก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยจ้านี่เลยค่ะอุ๊ยใส่เยอะไปอาจจะเค็มนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ผัดนะคะ ผัดเลยค่ะจะใส่ไฟแรงๆนะคะทุกคน ใส่ไฟแรงๆเลยนะคะ ค่อยๆผัดนะคะเนี่ยค่ะ ที่ถามว่าไอ้ทุกคนไอ้ว่าบ่เคยผัดมาก่อนแม่นบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะวิธีผัดก็ง่ายๆค่ะ คล้ายๆผัดคะน้าล่ะค่ะทุกคน หรืออ่าผักกาดขาวจั่งซี้เราก็ผัดคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากอ่าผักชนิดอื่นมาเป็นผักกาดหอมนะคะ ทุกคนค่ะเรามีอันใดเราก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วออมสินก็ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าซอสมันก็เค็มแล้วเนาะ ออมสินก็เลยจะใส่น้ำตาลเข้าไปนิดหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดพอให้ผักมันสลบนะคะ ทุกคนค่ะบ่ต้องให้มันไอ้จนสุกคักขนาดนะคะพอให้มันสลบนะคะ เนี่ยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยก็เอาลงไปกินได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะผัดเสร็จแล้วอืมค่ะออมสินก็ปิดแก๊สเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเทใส่จานเลยจ้านี่จ้ะอืมค่ะเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เป็นอ่าผักกาดหอมผัดน้ำมันหอยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ สีสันอาจจะบ่เท่าใดนะคะ แต่รสชาติโอเคเลยค่ะผ่านผ่านจ้า